A B B
มาแล้วเนี่ย
คือยังไงอ่ะ
ก็คือถ้าสมมติว่าพี่พูดใช่ไหมว่า A B A
A
คนอื่นต้องห้ามทำ A แต่พี่ต้องทำ A
ใช่แต่แต่ว่าแต่ว่าสมมติว่าถ้าใครแบบ
นี่คือ A
แป๊บนึงอันนี้คือ A
B
B
C
C D A B C D โอเค A B C D
แต่แต่ถ้าคนถ้าเป็นคนพูดอ่ะต้องทำตามที่ตัวเองพูดแต่ว่าถ้าฟังคนอื่นอ่ะอย่าทำตามที่คนอื่นพูด
ถ้าทำตามก็โดน
คือยังไงต้องตี
มาเริ่มก่อนเลยนะ
ตีคืออย่างนี้เหรอโป๊ะโป๊ะ
เออแล้วถ้าถ้าถ้าสมมติว่าคนพูดพูด A ก็จะตีหนึ่งสองถ้า
น่าจะแฝง
B ก็หนึ่งสองแล้วก็สามแล้วก็ถ้า C ก็หนึ่งสองสาม
ถ้า B ก็
หนึ่งสองสามสี่
โอเคมา
A B
บีแล้วต้า
เออฉันรีบกว่าเพื่อนนะเพราะว่าเลือดขึ้นอ่ะ
โอ๊ยแล้วฉันเล่นที่สุดในมือเส้นเลือดปูดขึ้นมา
เริ่มก่อนเลย
ที่มาร้องไห้
มาแล้วพี่เริ่ม ตาเริ่มอ่ะ
A B A
A B C
ไม่เอาได้ไหม
ไม่ได้ต้องทำแบบนี้เลย
เอาเอาพี่เดี๋ยวไปก่อน
สี่สามสามสี่
โหดร้ายว่ะ
โอ้โห
มันน่ากลัว
มาเร็ว
ของไม่เจ็บ
มึงต้องทำเลยอ่ะดูรอบแรกอ่ะดูรอบแรกเร็วๆซานต้า
ตายแน่แซนต้า
เร็วหนึ่งไหนนะ
สอง
โหดร้ายว่ะเฮ้ย ไม่อะไรของมันวะ
น้องรักได้ป้า มือกูสั่น แดงเลย อีกเท่าไหร่ อีกทีเดียวก็
อีกแล้วโอ้ยคือติดได้ไง
มันเล่นอะไรกันวะเนี่ยเด็กพวกนี้ อืมไม่ได้เล่นนางเงือกน้อยเหรอเนี่ย
A B เอ้ยมันตีไงอ่ะ
เอาสุดเลย
หนึ่งสองก็คือ
นะ
มันเรียกเรียกว่าเกมอะไรเนี่ยฮะ
A B
แบงค์เพิ่มไป
ABC เหรอเกม ABC
ใช่
โอ้
เอ บีมันตลกเนาะ
ระดับ
อ่า
A B
เปลี่ยนแบงก์ก็นี่นะครับถ้าเกิดลบลบแบงก์ก็
A B D
ชุดหนึ่งชุดที่เขาตั้งไว้เนี่ยเดี๋ยว
กี่รอบ
ทำใหม่
สี่แล้วก็
เอาชุดสองนะกดสองอันนี้แล้วกดอะไรก็ได้ไปทีนึง แล้วก็
ไม่อีกทีอีกที
ออกให้หมดอ่าเปลี่ยนคีย์ก่อน
A B A
เดี๋ยว
แล้วพอชุดสอง
แพ้หมด
อยากเอาใหม่
เออ
สองเลย
เอ้ยไม่ได้แล้ว
ก็แบบว่า
ไม่ไม่อันนี้ทั้งหมดนี่คือชุดสองเดี๋ยว
A B A
อ่าอันนี้อันนี้คือเสียงคีนเสียงแบบปกติ
เอา โอ้ยอ่ะไป A B A ไป
เออ
ไปไป
เธออายกับใคร
อันนี้ ถ้าเราจะ